สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวกันอีกเหมือนเดิมทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่มองซามิเชลนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์กลางน้ำทุกคนแล้วก็ติดแบบติดมรดกโลกด้วยทุกคนเป็นที่ที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชม วันนี้อากาศ 17 องศาครับลูกเดี๋ยวแม่คุยกับเพื่อนกัน วันนี้อากาศ 17 องศาจริงๆอากาศนะไม่เย็นแต่ว่า เนี่ยแหละลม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 
ลมแล้วยังไม่มีแดด
ใช่แล้วก็แดดยังไม่มา แต่ก็โชคดีที่ฝนก็ยังไม่ตก เพราะฉะนั้นเราก็อย่าบ่นมากเราก็ไปอ่ะ แล้วขับรถมานะคะ ที่จอดรถเขาก็กว้างขวางมากเดี๋ยวให้ดู ที่จอดรถเขาเยอะมาก แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้ความสะดวก โบกรถให้ดูแลให้ค่า เรื่องที่จอดรถเนี่ยไม่มีปัญหาเลยแหละเออแต่ว่าอันนี้เราก็ถือว่ากันมาเร็วแต่นักท่องเที่ยวก็เยอะเนาะ ถือว่าเยอะนะมาตอนนี้ 11 โมงขนาดเรากะว่าเราออกมาเร็ว
มาถึง parking รถ ก็จะเต็มแล้ว
parking ก็จะเต็มแล้วเห็นไหมคะ
นะครับ
แต่สวย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน
<laughs>
เอเดนมาเที่ยวกับใครวันนี้
จะเมาตา
<laughs>
เป็นตัวนี้
ไหน
ตรงนี้เปล่า เนี่ยชิ้นอะไรไปได้
ลงไปก็ได้เพราะมันทะลุกันเนี่ย
เป็นตัวนี้
P10A
P10A โอเค เราต้องจำที่จอดรถเพราะมันมหาศาลมันกว้างใหญ่มหาศาลมาก ส่วนค่าที่จอดรถก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่านานๆทีไม่เป็นไรนะคะ ไป ไปค่ะ ให้เบนซ์นำเที่ยววันนี้
เราไปกันมาไปได้หรือเปล่าครับ
ดูเราเห็นไกลๆแล้ว เมื่อกี้เราก็ไปแอบปีนโคกนู่น ถ่ายรูปแล้ว สวย แต่ว่าจริงๆเขาห้ามปีน
ญี่ปุ่นจะไม่มีภาษาไทย
<laughs> คนไทยอาจจะยังไม่ถึงนู่นเห็นไหมไกลๆนู่น โอ้สวยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน นั่นคือคนที่เขารอรถ shuttle bus แล้วก็มีแบบมีสายเดินก็เดินไปค่ะ เดินแถวนก เดินเป็นแถวมดเรียงกันไป จริงๆเดินไปก็ไม่ไกลนะ เราอาจจะดูก่อนว่าเราจะเดินไปหรือว่า เราจะนั่งรถไป ขาไปเนี่ยเราจะเดินไป แล้วก็เดี๋ยวตอนกลับเราถึงจะนั่งรถกลับ เราจะได้ทั้งสอง feel แล้วเวลาเราถ่ายรูปจากข้างนอกเนี่ย มันก็จะสวยกว่าไง เออ คนก็เดินเยอะเหมือนกัน เดินตรงนี้ดีกว่า เป็น feel ครึมๆ
แม่เป็น
เพราะว่าแดดไม่มาไง ก็จะได้ feel นี้แหละ
แม่ครับเป็นอะไรบด
โบสถ์ก็คือ église ลูก
เป็นอะไร
โอ้ยนก
แล้ว
เป็นทะเลโคลนตมไกลๆนู้นจะมีคนกำลังเดินข้ามน้ำข้ามทะเลจริงๆ
แม่แม่เมาตักวาโต แม่แม่เดินทางเป็นในเมาตัก On n'a pas le droit du tout.
เข้ามาข้างในแล้วคนเยอะมาก ร้านอาหารก็เยอะมาก เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ คนกำลังรอกินข้าวเยอะมาก เดี๋ยวจะเดินกลับไปก่อนทุกคนเพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวเราต้องขับรถกลับนะคะ ก็จะให้เบนซ์อยู่กับเด็กๆ แล้วก็พาเด็กไปเที่ยวข้างบน แต่ว่าหญิงก็จะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันรอบๆประมาณนี้ทุกคน ถึงรถแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขอพักผ่อนแล้วก็นอนเอาแรงขับรถกลับปารีสนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่แบบไม่ป่วยนะทุกคนอยากจะให้ได้หลาย feel เจอหลาย feel ป่วยแล้วก็เที่ยวแบบป่วยๆเนี่ยแหละได้บรรยากาศเก็บได้เท่าที่เก็บนะคะ อาจจะกลับมาซ้ำก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย